ณโอกาสนี้ไป เป็นโอกาสอันดี ที่เราทุกคน ยังมีชีวิตอยู่ ความเจ็บไข้ได้ป่วยรุนแรงก็ไม่มี จงพากันตั้งอกตั้งใจ นั่งสมาธิภาวนา สงบกายสงบวาจา สงบจิต นั่งขัดสมาธิให้ได้ทุกๆคน เมื่อนั่งเสร็จเรียบร้อย ตั้งใจบริกรรม เอาพุทธคุณเป็นอารมณ์ พุทธคุณคุณพระพุทธเจ้านั้น เป็นของดีวิเศษ ผู้ใดเลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้า พระองค์ทรงตรัสไว้ ว่าผู้นั้นยังมีชีวิตอยู่ ก็จะมีความสุขกายสบายใจ เรื่องเดือดเนื้อร้อนใจย่อมไม่เกิดมีขึ้นแก่บุคคลผู้นั้น คือผู้เลื่อมใสในคุณพระพุทธเจ้า ในทานศีลภาวนาที่พระองค์บำเพ็ญมา มากมายจนได้ตรัสรู้เป็นพระพุทธเจ้า ฉะนั้นเราต้องเจริญนึกถึงกราบไหว้บูชา ด้วยเสียงกล้าว เพราะว่าพระพุทธเจ้านั้น ยากที่จะได้มาอุบัติบังเกิดขึ้นในโลกแต่ละครั้งละคราว เรามีชีวิตได้กราบไหว้บูชาคุณพระพุทธเจ้า ได้กราบไหว้คุณพระธรรมได้กราบไหว้คุณพระอริยสงฆ์ เป็นบุญเป็นกุศลอันยิ่งใหญ่ไพศาล แม้บุคคลผู้นั้น ไม่ว่าใครๆในโลกนี้ เขาตายไปเมื่อใดเวลาใด ก็จะไม่ไปสู่อบายไม่ไปเกิดเป็นสัตว์สิ่งเดรัจฉาน เขาเหล่านั้นจะไปสู่สวรรค์เทวโลกพรหมโลก จนถึงนิพพาน เพราะความเลื่อมใสศรัทธาเขาปฏิบัติดีปฏิบัติชอบทางกายวาจาจิต ตามพระพุทธเจ้า พระพุทธเจ้าสอนอย่างไรเขาก็ทำตามอย่างนั้น พระพุทธเจ้าเวลาเรานั่งสมาธิภาวนานั้นไม่ต้องคิดไปหาท่านอยู่ที่โน่นที่นี่ พระพุทธเจ้าพระองค์ก็สอนว่าให้น้อมเข้ามาอยู่ในใจ พระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่พระพุทธเจ้าอยู่ที่เรากราบไหว้บูชาระลึกถึง พระธรรมพระสงฆ์ก็อยู่ที่นี่ ให้น้อมเข้ามารวมเข้ามาสงบเข้ามาตั้งให้มั่น สงบอยู่ให้ได้ทุกเวลา เตือนจิตใจของตัวเองว่าอย่าได้ประมาท มรณะภัยคือความตายนั้นมันใกล้เข้ามา ขยับเข้ามาใกล้ที่สุด เราคิดเอาเองว่ายังไกลอยู่เพราะเรายังเด็กอยู่ยังหนุ่มอยู่ยังแข็งแรงอยู่ แม้แก่เฒ่าแล้วก็ยังเดินไปมาได้อยู่ ฉะนั้นอย่าได้นิ่งนอนใจ การภาวนาละกิเลสให้หมดสิ้นไปก่อนซึ่งความตายนั้นเป็นดีวิเศษ ไม่มีอะไรดีวิเศษเท่าเทียม การภาวนาไม่มีอะไรสิ้นเปลือง นั่งโยก็ภาวนาพุทโธได้ ยังไม่หลับก็ภาวนาพุทโธได้หลับแล้วก็แล้วไปตื่นขึ้นมาก็พุทโธเป็นที่พึ่ง เตือนจิตเตือนใจของเราให้ได้ทุกเวลา พระพุทธเจ้าอยู่ในใจพระพุทธเจ้าอยู่ภายใน เป็นโอบายเตือนใจไม่ให้ใจคิดฟุ้งซ่านไปภายนอก เมื่อคิดฟุ้งซ่านไปภายนอกแล้วว่าห่างไกลจากพระพุทธเจ้าห่างไกลจากพระธรรมห่างไกลจากพระสงฆ์ พระพุทธเจ้าพระธรรมพระสงฆ์ท่านจึงให้น้อมเข้ามาในเวลาปัจจุบันนั้น ว่าพระพุทธเจ้าอยู่นี่พระธรรมอยู่นี่พระสงฆ์อยู่นี่ ไม่ควรคิดฟุ้งซ่านไปที่อื่น เมื่อผู้มองเห็นว่าพระพุทธเจ้าอยู่ที่นี่ก็ภาวนาอยู่ที่นี่ สงบกายสงบวาจาสงบจิตอยู่ที่นี่นั่นแหละได้ชื่อว่าพระพุทธเจ้ามีอยู่ภายใน พุทโธพระพุทธเจ้า ไม่ได้ไปที่ไหน องค์ของท่านไปสู่นิพพานเป็นเรื่องของท่าน ส่วนพระธรรมพระวินัยข้อห้ามต่างๆมีอยู่ในโลกมีอยู่ในพุทธศาสนา พระองค์ทรงประดิษฐานไว้ให้เราท่านทั้งหลายได้ประพฤติดีปฏิบัติชอบประกอบในสิ่งที่เป็นบุญเป็นกุศล จะได้นำมาภาวนาทำความเพียรละกิเลสเพราะว่ากิเลสความโกรธกิเลสความโลภกิเลสความหลงนั้น มันมีอยู่ในตัวในกายวาจาจิตของคนของสัตว์ทั้งหลายของเทวดาอินทร์พรหมใครๆก็ตามถ้ายังอยู่ในโลกนี้ กิเลสเหล่านี้มันจะหุ้มห่อล้อมรอบกายวาจาจิตของบุคคลผู้นั้นอยู่ ถ้าผู้นั้นไม่ปฏิบัติบูชาภาวนา กิเลสทั้งหลายราคะโทสะโมหะ มันจะล่มโจมตีเอาฆ่าทำลายให้ผู้ปฏิบัติธรรมนั้น ท้อแท้อ่อนแอในหัวใจ จะไม่ลุกขึ้นภาวนาได้เลย เมื่อเราตื่นแล้ว รู้สึกแล้วสูงส่งก็คือว่าส่งออกจากกิเลสราคะโทสะโมหะ ไม่ต้องไปยึดเอาถือเอากิเลสราคะโทสะโมหะในโลก จงเป็นผู้ปล่อยวางเลิกละวางเฉยให้ได้ทำใจให้สงบตั้งมั่น รวบรวมเอาจิตใจ ดวงผู้รู้อยู่ในตัวในใจของเราให้ได้ เมื่อจิตใจดวงนี้มีความสงบตั้งมั่นอยู่ในกายในจิตอยู่ภายใน ความว่าเววิตกวิจารก็ไม่มีเรียกว่าพุทโธอยู่ในดวงใจ พุทธพุทโธอยู่ในดวงใจ ไม่ต้องไปหาที่อื่น หาไปที่อื่นหลงไปที่อื่นนอกจากจิตใจของตัวเองชื่อว่าเป็นคนหลงคนพาลคนเมา คนไม่ภาวนาคนไม่ตั้งอกตั้งใจ ไม่ทำใจของตัวเองให้มีความสงบระงับจึงได้เร่าร้อนด้วยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ ไม่มีที่จบที่สิ้นได้ เรียกว่าตัณหาพาเป็นไป ในใจมนุษย์คนเรา คือกามตัณหาความรักใคร่พอใจในกามทั้งหลาย ภวตัณหาความยินดีพอใจในภพต่างๆในที่อยู่อาศัย วิภวตัณหาเรียกว่าตัณหาไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี้อะไรต่อมีอะไรมันจุกจิกอยู่ตลอดกาล ไม่เลิกละไม่ตัดให้มันขาด เมื่อตัณหาเหล่านี้มันไม่ขาดสะบั้นหันแหลกลงไปแล้ว ที่เศร้าเหงานอนก็อยู่ที่นั่นฟุ้งซ่านรำคาญก็อยู่ที่นั่น กามฉันท์ก็อยู่ที่นั่นพยาบาทก็อยู่ที่นั่น ถีนมิทธะความง่วงเหงาหานอนก็อยู่ที่ใจ ความสงสัยในธรรมความสงสัยในโลกก็สงสัยอยู่อย่างนั้นเพราะว่ากิเลสนิวรณ์มันมีอยู่ ความฟุ้งซ่านรำคาญคือว่าไม่ตั้งใจภาวนาจริงๆถ้าตั้งใจภาวนาจริงๆนึกเอาพุทธคุณทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออกอยู่ จะไปวุ่นวายอะไรภายนอกนั้น พุทโธอยู่ที่นี้พุทโธอยู่ที่ใจ พุทโธอยู่ที่กายพุทโธอยู่ที่วาจาพุทโธอยู่ที่จิตใจสงบ จิตใจตั้งมั่นจิตใจเชื่อเลื่อมใสในพุทธศาสนาจริงๆ อยู่ที่นี้ ปัจจตังเวทิตโพวินโยหิวินโยชนทั้งหลายผู้ปฏิบัติทั้งหลายพึงรู้แจ้งปัจจตังจำเพาะจิต จิตใจดวงผู้รู้อยู่ที่ไหนก็ต้องมาสงบระงับอยู่ที่นี่ ทำความเพียรเพ่งโยในจิตในใจของตัวเองดีกว่าปล่อยให้ฟุ้งซ่านรำคาญไป ตามอำนาจกิเลสความโกรธบังคับให้เป็นไปกิเลสความโลภบังคับให้เป็นไป กิเลสความหลงบังคับให้เป็นไป เธอไม่ตั้งใจ รวบรวมจิตใจของตัวเองจิตใจมันก็ ไม่มีทางสงบระงับได้ ถ้าหาวารวบรวมกำลังเข้ามาตั้งภายในพุทโธให้ได้ทุกลมหายใจเข้าหายใจออก และลมหายใจเข้าออกก็ให้มองเห็นว่าอายุหรือว่าชีวิตของสัตว์ทั้งหลาย มันห้อยอยู่แค่ลมหายใจเข้าหายใจออกนี่เอง ตราบใด ลมหายใจยังมีอยู่ก็คือว่ายังมีชีวิตอยู่นั่นเอง ถ้าลมหายใจนี้แหละขาดสะบั้นหันแหลกลงไปเมื่อใดเวลาใดแล้ว บุคคลผู้นั้น ก็จะเหลือแต่สิ่งปฏิกูลเปื่อยเน่าผุพังเท่านั้นเอง พุทโธไม่ใช่อยู่อนาคตพุทโธไม่ใช่อยู่อดีต พุทโธอยู่ในปัจจุบัน พุทโธมีอยู่เดี๋ยวนี้ขณะนี้แล้วกราบไหว้บูชา พุทโธอยู่ในดวงใจเมื่อพุทโธอยู่ในดวงใจใจของเราก็ให้มาอยู่ในเนื้อในตัวในจิตในใจนี้ ควบคุมรักษาเอาดวงจิตดวงใจของตนไม่ให้เกิดความประมาทมัวเมา ใจคนเราเมื่อมันประมาทมัวเมาแล้วเรียกว่าไม่รู้สึกตัว วุ่นวายไปหมด ถ้ารวบรวมเข้ามาให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก ใครเป็นผู้รู้ว่าลมหายใจก็คือจิตใจของคนเรานั่นเอง ลมเข้าไปลมออกมาเป็นเรื่องของธาตุลม รูปร่างกายของคนเราที่เรามานั่งอยู่นี่ก็คือว่าธาตุดิน ธาตุดินก็เหมือนดินภายนอกนั่นแหละ ธาตุน้ำก็เหมือนน้ำภายนอก แต่มันมาอยู่ในเนื้อในหนังนี้ก็เรียกว่าเป็นธาตุน้ำภายใน ธาตุไฟได้แก่ความอบอุ่นความร้อนธาตุลมได้แก่ลมหายใจเข้าออก ร่างกายของคนทั้งหลายก็คือธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลม รวมจิตใจเข้ามาตั้งภายในอย่าให้จิตใจมันว่าวุ่นไปอยู่ใต้อำนาจกิเลส ธรรมดากิเลสนั้นท่านเปรียบอุปมาเหมือนคนตาบอด ธรรมดาคนตาบอดทั้งสองข้างจะไปทางไหนทางไหนย่อมไม่สะดวก เพราะ ตาบอดเพราะไม่เห็นด้วยตนเอง ว่าที่ไหนสูงที่ไหนต่ำที่ไหนเป็นหลุมเป็นบ่อ ที่ไหนเป็นต้นไม้เป็นสิ่งที่จะมาทำให้ ทุกข์ให้เดือดร้อนเจ็บปวดทุกขเวทนา คนตาบอดไปไหนก็ลำบาก เพราะไม่รู้ไม่ภาวนา ฉันใดคนที่ตาดีนี่แหละแต่ไม่ภาวนาไม่ละกิเลสความโกรธโลภหลงในจิตในใจของตนออกไป ในใจนั่นแหละมันเหมือนตาบอดมันมองไม่เห็นรู้ไม่ได้ ว่าอะไรอะไรอยู่ในตัวในใจของเรากิเลสความโกรธอยู่ในใจก็ไม่รู้ กิเลสความโลภความอยากในใจตัวเองก็ไม่รู้กิเลสความหลงในจิตในใจตัวเองก็ไม่รู้ เมื่อจิตใจไม่รู้ อันนั้นแหละเรียกว่าเป็นคนตาบอดในหรือว่าบอดตาใส ตาเมินอยู่แต่ว่ามันบอดบอดที่ไม่รู้ธรรมคำสอนพระพุทธเจ้า บอดที่ภาวนาพุทโธไม่ได้ แต่ความลุ่มหลงมัวเมาไปจะตามอำนาจกิเลสรู้ได้เข้าใจ ต่อไปให้พากันตั้งอกตั้งใจปฏิบัติบูชาภาวนาให้ได้ทุกอิริยาบถยืนเดินนั่งนอน ให้ได้ทุกลมหายใจเข้าทุกลมหายใจออก เมื่อมีภัยอันตรายมาถึงตัวเข้าเมื่อใดเวลาใดก็ไม่ต้องวิตกวิจารเพราะเราได้ภาวนาไว้แล้ว ได้ละกิเลสความโกรธให้หมดไปแล้วได้ละกิเลสความโลภให้หมดไปแล้วได้ละความกิเลสความหลง ให้หมดไปแล้วจิตใจก็ไม่ภาวะพะวง มีแต่ภาวนาลูกเดียวภาวนาเรื่อยไป อยู่ในตัวอยู่ในใจอยู่ภายใน ไม่ไปอยู่ภายนอก ไม่หลงไหลไปอยู่ใต้อำนาจปฏิบัติของผู้ปฏิบัติจะต้องเจริญภาวนา ตั้งใจอยู่ทุกเมื่อเชื่อวัน เรียกว่าทุกลมหายใจเข้าออกหรือยิ่งกว่าลมหายใจเข้าออก จิตใจของผู้นั้นก็จะพ้นจากความทุกข์ความเล่าร้อนด้วยกิเลสตัณหามานะทิฏฐิ ดวงจิตดวงใจก็จะผ่องใสสะอาดต่อไปว่า ฉะนั้นอุบายธรรมเอวังก็มีด้วยประกาศนี สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพะโลโควินัสตุมาเตภวัตวันตรายโย สุขีทีฆายุโกภวะอภิวาทนาสีริสนิจังวุธาปจายโนจตารโอธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังภาลัง